ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
อ๋อแน่นอน
เออนี่ใส่ซอสให้ไอ
อย่ากินเยอะเดี๋ยวไตวาย
้
เดี๋ยวไตตาอะไร
เต็มค่ะโอ้โห
เดี๋ยวพูดผิดอีกกลายเป็นเรื่องลามก
เต็มคาราเบล
อร่อยไหม เอาไหมก็จะเอาแบบนี้300ทำให้
ตายละ
ยำตกก็ยากก็เงี้ย
300 มางานหมอลำค่าบัตร200
เอาไหม100 100อ่ะ 100ทำให้
ค่าเข้าบัตร 300
อยากทำเอาไหม โอเค อ่ะเอาขอให้2 ฟองขอใส่นี้ด่วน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 
เราอะตกทุกข์ได้ยากไข่ไอ้นะข้าวผัดไข่หรือเปล่า
ไม่
เออให้อิงฟ้าทำให้ไหม
2 ฟองเร็วๆไข่ไม่เจ็บ
300ให้พี่ฟ้าทำ
อืมอร่อย
500ไข่ตั้ง3 ฟอง
ร้อน เผ็ดนะ
หิวจริงเลยอ๋อ
อันนั้นอะกาวไอ้สติ๊กเกอร์
เอาข้าวมา
อาจจะจับมานั่นแหละ
ใส่ลงไป ใส่เลย
ดึงเลยดึงเลย ดึงเลยเอาผมไว้นะ เอาหัวไว้นะ
เป็นสติ๊กเกอร์ใช่
บอกคุณอันไหนวะใครเอามาแปะใครเอามาแกล้งหนู
100 เดียวนะเนี่ย ใส่ทุกอย่าง
พี่แพรมายัง
ตายละแรงมาก
ใส่แล้วใส่อีก
อ๋อขอบคุณค่ะโอ้ยยังดีนะผมยังอยู่
เผ็ดไหม
อ๋อไอตานอยอยู่ไหน
อร่อยไหม
พี่ฟ้าหน้ามันออกเข้าใจป่ะ <laughs> หน้ามันออก รู้นะ เดี๋ยวพี่ฟ้าต้องไปซื้อเป๊ปซี่แน่เลย คิดว่าจะไปซื้อเป๊ปซี่
โอ้เผ็ดเผ็ดจริงจริงจริง กินได้แต่ไม่มีพริก เอาเผ็ดหน่อยนะวันนี้ อร่อยแน่นอนร้านผัดเผ็ด
น่ารัก ร้อนร้อนร้อน
อร่อยมาก กระทะเมื่อกี้ซ้อมกระทะนี้เอาจริง อร่อย
ทุกคนเคาะหัวใจให้หน่อยเร็ว
confirm อ่ะ
เคาะหัวใจให้หน่อย หัวใจน้อยอยู่เลยตอนเนี้ยเร็ว
เอาขึ้นเลย แบบนึงใจเย็นๆนะฮะ ฮึบ ฮึบ ฮึบตั้งรอ แป๊บนึงนะ
มันร้อน ปวดคอมากตอนนี้
ของใครหยิบมาเอามา โหถ้าผัดขนาดนี้ไม่กินก็ตายแล้วล่ะไข่หมดไป 3-4 ฟอง หมู นี่ ผัดด้วยใจนะเนี่ย เอาไม่สุกนะ
ร้อนร้อนร้อน นี่
เชิญ
พี่หมี
เอาอีกไหมทำให้อีกอันหนึ่ง ทำเพื่ออะไรเนี่ย
กล้องมันจะแบบว่ามีความ เอียงไปเอียงมาหน่อยนะทุกคน
ร้อนต้องเอาสองชั้น
เอาข้าว ชิมไหมอ่ะ ไหนพี่ฟ้าล่ะ
เออ เด็กเด็กต้องอย่างนี้แหละ
ดูผ่านไลฟ์อีกทีหนึ่งใช่ไหม
บอสหนูเอา
เอาเหรอ เอาข้าวมาเร็ว ใส่ ต้องเวลาผัดข้าวอ่ะต้องใส่ไข่ตอนใส่ข้าวตอนที่ไข่ยังไม่เซ็ตตัว
อืม
ตอนอยู่ครัวคุณต่อยเขาสอน
<laughs>
เอาหมูไปเยอะๆเมื่อกี้ใส่ไปแล้วใส่อีก เป็ดฮะ ไม่ทันแล้วล่ะ
ใครที่จะมายังมาได้อยู่นะทุกคน เร็วโชว์ดีซี เป๊ปซี่มาแล้ว
อร่อยมาก นี่เวลาใส่เนี่ยต้องใส่ข้างกระทะรู้ป่ะ มันจะหอม ให้มันไหม้
สวัสดีค่ะ